เรื่องราวของนักอเมริกันฟุตบอลที่กำลังมีลุ้นจะได้เข้าชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์และอยู่ๆเขากลับประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต แต่เหล่าทูตเทวดานั้นกลับพบว่าดวงวิญญาณของเขามันยังไม่ถึงฆาตเลยจะส่งเขากลับเข้าร่างของตัวเอง แต่ทว่าร่างของเขาดันถูกเผาไปเรียบร้อยทำให้เขานั้นก็ต้องงานงอกอลหม่านสะเทือนวงการเทวดา ในภาพยนตร์เรื่อง Heaven Can Wait สวรรค์ต้องรอ แล้ววันนี้เรานั้นก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา สามสิบเก้า บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่ App ยี่สิบสี่ Shop เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมอเมริกันฟุตบอลของทีมชื่อดัง โดยนักกีฬาคนหนึ่งเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าโจ เห็นทีว่าเขาน่ะจะเล่นเข้าตากรรมการ และมีแววจะได้ลงแข่งตัวจริงในแมตช์หน้า ซึ่งในทุกๆวันโจเนี่ยก็ฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่ง เพราะการเล่นบอลมันคืออาชีพที่เขาน่ารักที่สุด ต่อมาในเย็นวันหนึ่ง ระหว่างที่โจกำลังเล่นดนตรี โค้ชที่ชื่อว่าแม็ก เขาก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับโจ พร้อมก็บอกข่าวดีว่าในแมตช์หน้า โจจะได้ลงแข่งเป็นตัวจริง โจที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะก็ดีใจมาก ซึ่งแม็กกับโจ พวกเขาน่ะก็ค่อนข้างสนิทกัน รู้ใจกันไปซะทุกเรื่อง โดยโจน่ะก็มีท่านวดประจำ เวลาเจอหน้าแม็กทีไร เขาก็จะนวดท่านี้ให้เสมอ และหลังจากรู้ว่าเขาจะได้ลงแข่งในแมตช์สำคัญ โจน่ะก็เตรียมตัว ตื่นมาออกกำลังกายอย่างหนักแต่ระหว่างที่เขากำลังปั่นจักรยานเข้าอุโมงค์ก็มีรถยนต์ที่ไล่บี้แซงกันมาอย่างแรง ก่อนจะมีเสียงโครมดังลั่นเท่านั้นแหละ ภาพนั้นก็ตัดมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่ที่มีสีขาวเต็มไปหมด โดยที่โจน่ะก็เดินมาพร้อมกับชายชุดดำอีกคน แต่โจน่ะก็คิดว่านี่มันคงจะเป็นความฝัน เขาเลยเดินตรงไปเรื่อยๆ รอเวลาให้ตัวเองน่ะตื่นขึ้น และชวนชายชุดดำคุย อย่างไม่รู้อิโนอิเนอะไร ก่อนที่เขาจะได้เห็นว่ามันเหมือนมียานแม่จอดรออยู่ข้างหน้าพร้อมกับลุงลุงป้าป้าที่ต่อแถวขึ้นไป แถมยังมีคนคอยเช็คชื่อก่อนขึ้นอีกด้วย เขาเลยเดินเข้าไปทักทาย แต่ชายชุดดำที่มากับโจ เขานั้นก็ดุเสียงดัง บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะสถานที่แห่งนี้มันเป็นเพียงต้นทาง ไม่ใช่สถานที่สุดท้ายของโจ ก่อนจะไล่ให้โจน่ะรีบไปต่อแถว เหมือนกับลุงลุงป้าป้าเหล่านั้น แต่โจที่ไม่อยากขึ้นไป เขาน่ะก็เดินไปออกกำลังกาย รอเวลาให้ตัวเองตื่นขึ้น จนมันก็เหลือเขาอยู่คนเดียว ทำให้ชายวัยชราอีกคนนึงก็ปรากฏตัวและชายชุดดำก่อนหน้านี้ก็เรียกเขาว่าหัวหน้า ก่อนจะรายงานเรื่องโจที่ไม่ยอมขึ้นยานแม่ไป หัวหน้าเทวดาเลยเรียกโจมาคุย บอกให้โจน่ะเข้าใจว่านี่มันไม่ใช่ความฝัน และนี่มันก็ไม่ใช่ชีวิต เพราะมันคือสถานที่หลังความตาย และหลังความฝันของมนุษย์ โจที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะก็อึ้งไป ก่อนจะค้านสุดใจ ไม่เชื่อว่าตัวเองนั้นจะตายแล้วจริงๆ ซึ่งพอเห็นว่าโจน่ะยืนกรานเช่นนั้น หัวหน้าเลยสั่งเทวดาให้ตรวจสอบวันเวลาการตายของโจอีกทีเท่านั้นแหละ สำนักทูตสวรรค์ก็แทบสะเทือน เพราะตามเวลา Death Note ของโจ เขาจะมอดไหม้ในอีกห้าสิบปีข้างหน้าได้ยินอย่างนั้นโจน่ะก็เฮลั่นต่างจากเหล่าเทวดาที่ยืนเออกับความผิดพลาดในครั้งนี้ผู้คุมเลยสารภาพว่าเขาเน่ะเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกและเขาเน่ะก็ได้เห็นว่าโจน่ะโดนรถชนเต็มๆเลยคิดว่าสภาพนั้นยังไงน่ะก็ไม่น่ารอดเลยพาดวงวิญญาณของโจน่ะมาที่นี่หัวหน้าเทวดาที่รู้ความจริงน่ะก็ด่ายับเพราะทุกชีวิตต้องรับวิบากกรรมของตัวเองต่อให้เจ็บปางตายหากยังไม่หมดลมหายใจยังไงก็ไม่ควรพามาที่นี่ก่อนเขาจะสั่งผู้คุมให้พาดวงวิญญาณของโจกลับเข้าร่างประเดี๋ยวนี้โจที่รู้จะได้กลับไปเขาน่ะก็ดีใจออกหน้าออกตาแต่ที่ไหนได้เขากลับพบว่าทุกคนกำลังมาร่วมไว้อาลัยในงานศพของเขาโดยมีแม็กที่ยืนอำลาเขาอย่างเศร้าใจไม่เพียงแค่นั้นเขายังได้เห็นเถ้าถ่านที่ร่างกายของตัวเองมันถูกมอดไหม้ไปเรียบร้อยผู้คุมที่เห็นท่าไม่ดีเลยพาเขากลับมาหาหัวหน้าอีกครั้งซึ่งเขานั้นก็โวยวายกับการทำงานกากาของเหล่าเทวดาและสั่งให้พวกเขารับผิดชอบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดและหัวหน้าเทวดาที่รู้สึกผิดเขานั้นก็พยายามคิดหาทางเพราะหากร่างของโจนั้นถูกเผายังไงก็กลับเข้าร่างเดิมไม่ได้ก่อนจะใช้วิธีพาโจไปหาร่างใหม่โดยหากมนุษย์คนไหนที่กำลังใกล้เสียชีวิตและถ้ายังไม่มีใครพบว่าคนคนนั้นหมดลมหายใจเราก็จะใช้โอกาสนี้ส่งดวงวิญญาณของโจนะเข้าไปจากนั้นหัวหน้านะก็พาโจมาดูนักกีฬาผาดโผนที่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าชายคนนี้นะก็จะพลาดเสียชีวิตแต่โจที่เห็นร่างกายของชายคนนี้เขานะก็ไม่เอาเพราะว่าชายคนนี้เตี้ยเกินกว่าจะเป็นนักอเมริกันฟุตบอลเท่านั้นแหละหัวหน้าเลยพามาดูอีกคนที่เป็นนักแข่งรถโจที่ได้เห็นหุ่นเห็นความแข็งแรงเขานะก็เริ่มเห็นด้วยแต่ที่ไหนได้นักแข่งรถคนนี้ดันพูดแต่ภาษาเยอรมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยสักนิดโจที่เห็นงั้นน่ะก็ขอบายทันทีพอเห็นว่าคนนี้ก็ไม่โดนคนนั้นน่ะก็ไม่ถูกใจหัวหน้าเทวดาเลยพาเข้ามาที่บ้านเศรษฐีคนหนึ่งโดยตอนนั้นจูเลียภรรยาของเศรษฐีก็กำลังร่วมมือกับชูรักที่เป็นเลขาของเศรษฐีคนนี้ด้วยการวางยาพิษสามีตัวเองและโจกับหัวหน้าเทวดาก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดโจได้เห็นน่ะก็รู้เลยว่าครอบครัวนี้น่ะวุ่นวายเขาเลยจะขอบายอีกรอบแต่ในตอนนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบ็ตตี้มาติดต่อเข้าพบเศรษฐีเพราะว่าเศรษฐีคนนี้จะทำการกว้านซื้อชุมชนของเธอเพื่อไปทำโรงงานเคมีและเธอที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องการให้เขายุติการสร้างโรงงานพวกนั้นเพราะหากมีโรงงานในชุมชนก็เท่ากับพวกเขาทำลายชีวิตของคนในชุมชนไปด้วยเลขาที่ฟังเธอเรียกร้องนั่นก็เข้าทางเรียกพ่อบ้านให้ไปตามเศรษฐีมาพบเบ็ตตี้กะว่าจะให้พ่อบ้านเป็นคนไปพบศพของเศรษฐีคนแรกซึ่งโจที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดเขานั้นก็เห็นใจเบ็ตตี้และอยากจะช่วยเธอกับชาวบ้านหัวหน้าเทวดาเลยรีบให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะใช้ร่างของเศรษฐีหรือไม่เพราะหากพ่อบ้านไปเห็นร่างของเขาก่อนโจน่ะก็จะเข้าร่างนี้ไม่ได้ซึ่งโจที่ต้องรีบตัดสินใจเขานั้นก็ขอทำสนธิสัญญาขอใช้ร่างนี้แค่เพียงชั่วคราวหากยุติการสร้างโรงงานได้เมื่อไหร่ก็ให้เหล่าเทวดาหาร่างใหม่มาให้เขาทันทีซึ่งหลังจากทำสัญญากันเรียบร้อยหัวหน้าเทวดาก็พาโจมาสวมรอยในร่างของเศรษฐีแต่โจที่ส่องกระจกน่ะก็ตกใจเพราะว่าเขาน่ะเห็นเป็นร่างของตัวเองเด๊ะๆหัวหน้าเลยอธิบายให้เข้าใจ บอกว่าตัวเราจะเห็นเราเป็นเราแต่คนอื่นที่เห็นโจจะเห็นในร่างของคนที่เราน่ะสวมรอยอยู่และในตอนนั้นพ่อบ้านก็มาขอเรียกเจ้านายโจเลยออกไปลอง test และได้เห็นว่าเขาเนียนอยู่ในร่างของเศรษฐีจริงๆจากนั้นพ่อบ้านก็จัดการแต่งองค์ทรงเครื่องให้เจ้านายเพื่อลงไปพบปะกับเบ็ตตี้โจที่เห็นความแน่นของ prop เขานั้นก็ไม่ชินส่วนจูเลียกับเลขาในตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็พากันดีอกดีใจมโนว่าป่านนี้พ่อบ้านคงเห็นศพของเศรษฐีเรียบร้อยและพวกเราน่ะก็จะรวยกันเละแต่ที่ไหนได้พอเธอเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่าสามีนั้นยังมีชีวิตทำให้จูเลียน่ะก็กรี๊ดตกใจเลขาที่กลัวโป๊ะเลยรีบพาเธอออกไปข้างนอกทันทีและเบ็ตตี้ที่อยากคุยกับเศรษฐีมานานเธอน่ะก็เข้าเรื่องต้องการให้เขายกเลิกการก่อสร้างโรงงานพวกนั้นโจเลยใช้โอกาสที่อยู่ในร่างของเศรษฐีเลยรับปากว่าเขาจะยกเลิกการก่อสร้างทั้งหมดและจะแจ้งในที่ประชุมให้ทำการยกเลิกทันทีแต่เบ็ตตี้เนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะที่ผ่านมาเศรษฐีเนี่ยโกหกปิ้นป้อนกระร่อนทองใช้แต่เงินฟาดคนอื่นอย่างเดียวโจที่อยากให้เธอเข้าใจเลยพยายามบอกความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เศรษฐีบ้าอำนาจแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ต้องมาอยู่ในร่างของเศรษฐีคนนี้เบ็ตตี้ที่หาว่าเขาน่ะปั่นประสาทเธอเลยขอตัวไปจากที่นี้พร้อมกับทิ้งท้ายให้เขาน่ะรักษาคำพูดให้ดีๆตัดมาที่จูเลียกับชู้รักพอเห็นว่าสามียังไม่ตายเธอเนี่ยก็เครียดจัดกลัวว่าถ้าสามีจับได้มีหวังเราสองคนต้องติดคุกหัวโตกินข้าวแดงในคุกแน่ๆจากนั้นโจนก็เรียกเลขามาคุยให้ชี้แจงรายละเอียดการก่อสร้างโรงงานและให้เขาน่ะอธิบายเรื่องธุรกิจต่างๆพอเลขาได้เห็นว่าเจ้านายของตัวเองทำตัวอ่องๆแปลกๆเขานั้นก็มาเมาให้จูเลียฟังแถมตอนนั้นพอทั้งคู่ได้ยินเสียงดนตรีของโจก็ต่างพากันงงไปใหญ่เพราะปกติแล้วเศรษฐีเนี่ยไม่จับเครื่องดนตรีด้วยซ้ำแถมในมื้อค่ำวันเดียวกันทั้งคู่ที่เห็นว่าเศรษฐีเอาแต่นั่งกินข้าวอยู่เงียบๆก็ต่างพากันเกรงไปหมดก่อนจะมานอนกอดกันอยากจะหาทางจบเรื่องพวกนี้ไวๆส่วนโจในตอนนี้เขานะก็ได้เห็นข่าวการแข่งขันที่รู้ว่าทีมของตัวเองนั้นชนะในแมตช์นี้เขานะก็รู้สึกแย่ที่เขาควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการฉลองชัยครั้งนี้เช้าวันต่อมาโจนะก็นั่งกินข้าวเงียบๆเหมือนเดิมก่อนจะนึกขึ้นได้เลยลองทักทายภรรยากำมะลอจนเธอที่ตกใจนะก็สะดุ้งฮวกมือไม้สั่นไปหมดจากนั้นโจนะก็เรียกประชุมผู้ถือหุ้นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างโรงงานโดยเบ็ตตี้ที่เป็นตัวแทนของชุมชนเธอนะก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยและเมื่อเริ่มประชุมเหล่าคณะกรรมการก็พูดเรื่องการก่อสร้างจะลงทุนโน่นนี้จะขยายอาณาเขตสารพัดหากเศรษฐีอนุมัติเรื่องเงินได้เมื่อไหร่พวกเขาก็จะลงมือได้ทันทีแต่ว่าโจที่สวมบทเป็นเศรษฐีเขานั้นก็ขานก่อนจะเปรียบเทียบเรื่องการก่อสร้างโรงงานกับกีฬาว่าว่าการทำงานเป็นทีมมันต้องคำนึงผลกระทบของทีมและสู้เพื่อกองเชียร์หากเราก่อสร้างโรงงานเคมีขึ้นมาชาวบ้านที่นั่นก็ต้องเดือดร้อนและขอให้กรรมการทุกคนไปหาสถานที่อื่นมานำเสนอและเขาก็ยินดีจะจ่ายเงินลงทุนให้ทั้งหมดทำเอาเบ็ตตี้ที่ได้ยินเธอน่ะก็ตกใจที่เขาน่ะรักษาคำพูดในคืนต่อมาหัวหน้าเทวดาเขานั้นก็ปรากฏตัวให้โจได้เห็นโจที่ดีใจ ก็รีบกระซิบกระซาบคุยกับหัวหน้าบอกว่าเขาเนี่ยยกเลิกเรื่องการก่อสร้างได้เรียบร้อยและต้องการให้หัวหน้าเร่งหาร่างใหม่ให้ไวที่สุดแต่ในตอนนั้นเหล่าแม่บ้านที่ได้ยินเขากระซิบกระซาบพวกเธอนั้นก็มาแอบฟังจนพ่อบ้านที่ตามมาเห็นนั้นก็รีบไล่และแจ้งกับเจ้านายว่าเบ็ตตี้นั้นมาหาเขาที่นี่ซึ่งโจที่รู้ว่าจะได้เจอเธอเขาเนี่ยก็รีบวิ่งแจ้นออกไปและเธอที่ได้เจอหน้าเขาเนี่ยก็รีบขอบคุณที่เขาน่ะรักษาคำพูดแต่โจน่ะก็เปลี่ยนเรื่องชวนเธออยู่ทานข้าวเย็นที่นี่ด้วยกันแต่พอคิดไปคิดมาเขาน่ะก็เปลี่ยนใจชวนเธอไปดินเนอร์ข้างนอกด้วยกันแต่แทนที่จะเข้าร้านหรูๆเขาดันสั่งแค่เบอร์เกอร์มานั่งกินบนรถเธอได้เห็นความเรียบง่ายของเขาน่ะก็อึ้งส่วนโจนั่นก็เขินอายหลบตาเธอไม่หยุดเธอเลยพูดขึ้นมาบอกว่าที่ผ่านมาเธอมองเขาผิดมาโดยตลอดโจเลยลองพูดอ้อมๆกับเธออีกครั้งบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาและเขาจะรีบหาทางออกจากเรื่องนี้ซึ่งก่อนจะแยกย้ายจากกันโจน่ะก็บอกเบ็ตตี้ว่าเขากำลังจะหย่ากับภรรยาเบ็ตตี้ที่ได้ยินน่ะก็งงว่าเขาน่าจะมาบอกเธอทำไมหลังดินเนอร์กลับมาโจน่ะก็อารมณ์ดีกลับมาที่คฤหาสน์และได้เห็นผู้คุมน่ะมารอเจอเขาที่นี่เขาเลยรีบบอกว่าเขาน่ะเปลี่ยนใจไม่ต้องการหาร่างใหม่อีกแล้วเพราะตอนนี้เขาน่ะตกหลุมรักเบ็ตตี้เข้าแล้วแต่ผู้คุมน่ะก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าโจน่ะได้ทำสนธิสัญญาเอาไว้และมันน่ะก็ไม่มีเงื่อนไขในข้อไหนที่จะมาเปลี่ยนแปลงสัญญานี้ได้แต่ว่าโจน่ะก็ไม่ฟังรีบเดินขึ้นไปหาภรรยากำมะลอโดยที่ตอนนั้นเธอก็กำลังนอนกกกับชู้รักพอได้ยินเสียงเคาะประตูเลขาน่ะก็รีบวิ่งไปซ่อนโจที่เปิดประตูเข้ามาเขาน่ะก็ไม่รอช้าขอหย่ากับเธอทันทีบอกว่าในเมื่อเราเนี่ยไม่ได้รักกันก็ควรจะหย่าให้มันรู้แล้วรู้รอดแล้วจะไปกอดกับใครก็เชิญและโจที่รู้ว่าเลขาอยู่ในห้องนี้เขาน่ะก็ตะโกนสั่งงานให้เลขาติดต่อแม็กให้มาที่นี่เลขาที่ได้ยินเขาสั่งงานน่ะก็ตกใจรีบขานรับทันทีพอจูเลียได้เห็นความบื้อของชูเธอน่ะก็วีนแตกก่อนจะสั่งให้เขารีบจัดการสามีของเธอเดี๋ยวนี้เลยเท่านั้นแหละพอเห็นว่าโจน่ะเดินกลับไปที่ห้องทั้งคู่น่ะก็วางกับดักกะจะให้ของและถล่มใส่เตียงและพอได้ยินเสียงโครมอย่างดังทั้งคู่นั้นก็คิดว่าป่านนี้เศรษฐีน่ะมองเท่งไปเรียบร้อยแต่ที่ไหนได้เขาดันเปิดประตูเข้ามาห้องจูเลียอีกรอบเพื่อเอาเบอร์ของแม็กมาให้กับเลขาทำเอาทั้งคู่นั้นก็เซ็งคนอะไรตายยากตายเย็นชิบป่งเช้าวันรุ่งขึ้นแม็กที่ถูกเชิญมาที่นี่เขานั้นก็ไม่เข้าใจที่มหาเศรษฐีน่าจะเชิญเข้ามาทำอะไรและโจที่ได้เจอหน้าแม็กเขานั้นก็ไม่รอช้าเล่าความจริงให้แม็กฟังบอกว่าเขานั้นไม่ใช่เศรษฐีแต่ว่าเขาน่ะคือโจนักกีฬาในทีมแรมซึ่งก็แน่นอนว่าแม็กน่ะไม่มีทางเชื่อและในตอนนั้นหัวหน้าเทวดานั้นก็โผล่มาพอดีเขาเลยพูดคุยกับหัวหน้าต่อหน้าแม็กแต่แม็กที่มองไม่เห็นเลยคิดว่าเศรษฐีน่ะเป็นบ้าโจเลยทำการงัดเรื่องเก่าๆมาพูดที่รู้กันแค่สองคนระหว่างเขากับแม็กทำให้แม็กน่ะเริ่มตังหงิดตังหงิดไม่เพียงแค่นั้นโจยังเดินไปนวดให้แม็กเหมือนที่เขาน่ะชอบทำให้แม็กเป็นประจำแถมเขายังเป่าเครื่องดนตรีให้ฟังเท่านั้นแหละแม็กน่ะก็แทบช็อกที่นี่มันคือโจของเขาจริงๆด้วยโจเลยจัดการเข้าเรื่องบอกว่าเขาน่ะต้องการเข้าทีมแรมเพื่อไปแข่งซูเปอร์โบว์ให้ได้แม็กที่ได้ยินก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่เศรษฐีอย่างเขาอยู่ๆจะไปลงแข่งต่อให้ไปบอกใครต่อใครว่าเขาคือโจยังไงก็ไม่มีใครเชื่อแต่ว่าโจนั้นก็ไม่สนบอกว่าเขานั้นมีแผนสำรองเรียบร้อย จากนั้นเขานะก็ตั้งหน้าตั้งตาออกกำลังกาย สร้างทีมเล็กๆ โดยให้คนรับใช้มาลงเล่นด้วยกัน จนจูเลียกับเลขาที่เห็น ทั้งคู่นะก็งงหนักกว่าเดิม ต่อมาแม็กที่เห็นว่ามันไม่ work ที่โจนั้นฝึกแต่กับคนรับใช้ แล้วชาติไหนกรรมการอาจจะเห็นแวว ซึ่งโจนะก็ don't care บอกว่าเขาได้จัดการซื้อทีมแรมเรียบร้อย และตอนนี้เขานะก็ได้เป็นเจ้าของทีมที่พร้อมจะลงไปเล่นด้วยตัวเอง และตั้งแต่นั้นมาโจนะก็มาฝึกซ้อมกับทีมเต็มตัว แม้ทุกคนจะมองเขาในรูปลักษณ์ของเศรษฐี แต่สำหรับเขา เขายังเห็นตัวเองเป็นโจเสมอ ซึ่งเขานั้นก็โชว์ skill เต็มที่ แต่ว่านักกีฬาคนอื่น เห็นว่าเขาน่ะเป็นเจ้าของทีม ก็ไม่มีใครกล้าเล่นด้วย กลัวจะโดนไล่ออก เขาเลยสั่งให้ทุกคนน่ะเล่นเต็มที่ ไม่ต้องสนว่าเขาน่ะเป็นใครมาจากไหน เท่านั้นแหละ นักกีฬาน่ะก็จัดหนักจัดเต็ม จนโจน่ะก็ได้โชว์ฝีมือตัวเอง ทำเอาเข้าตาเหล่าโค้ชสุดๆ หลายวันต่อมาในก่อนการแข่งขันเพียงไม่กี่สัปดาห์ โจน่ะก็ได้จัดงานแถลงข่าวที่คฤหาสน์ทำให้จูเลียกับเลขาที่เห็นน่ะก็เป็นกังวล เพราะถ้าเรื่องหย่าจบลงเมื่อไหร่ เธอน่ะก็จะไม่ได้เงินสักแดง ทั้งคู่เลยช่วยกันวางแผน จะลงมือจัดการสามีอีกรอบ ในตอนนั้นโจที่เห็นว่าเบ็ตตี้น่ะมาร่วมงาน เขาน่ะก็เข้าไปทักทาย และสารภาพความรู้สึกข้างใน ว่าหากเรื่องหย่าของเขาน่ะจบลงเมื่อไหร่ เขาน่ะจะมาขอเธอเป็นแฟนทันที แต่ในตอนนั้นโจน่ะก็มองไปเห็นหัวหน้าเทวดาที่มาแจ้งข่าวเรื่องร่างใหม่ และเตือนว่าเวลาของเศรษฐีคนนี้มันกำลังจะจบลงในไม่ช้า เขาที่กลัวเนี่ยก็รีบวิ่งไปบอกเบ็ตตี้ และพูดเป็นนัยๆว่าหากเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ ขอให้เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น และสักวันเขาน่าจะตามหาเธอให้เจอ เพื่อบอกรักกับเธอให้ได้ และหลังจากที่เบ็ตตี้กลับไป โจน่ะก็ยืนคิดหนักอยู่ตรงบ่อน้ำก่อนจะมีกระสุนลั่นไกใส่เขา จนเขาน่ะก็ร่วงลงไปในบ่อ ซึ่งคนที่ยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือภรรยากับชูรักนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้โจน่ะก็ต้องออกจากร่างของเศรษฐี ส่วนทุกคนที่คฤหาสน์ที่ตามหาเศรษฐีไม่เจอ ก็ทำการแจ้งความในทันที โดยตำรวจน่ะก็เรียกทุกคนมาสอบสวน ภรรยากับเลขาน่ะก็ตีบทเศร้า ส่วนเบ็ตตี้ เธอน่ะก็สารภาพกับตำรวจที่เธอกับเศรษฐีน่ะรู้สึกดีต่อกัน แต่ก็ยังไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น และแม็กน่ะก็ถูกเรียกมาสอบสวนอีกคน ซึ่งเขาน่ะก็แจ้งเบาะแส อยากให้ตำรวจไปทำการตรวจสอบภรรยากับเลขาของเศรษฐีคนนี้ บอกว่าเศรษฐีน่ะเคยเล่าให้เขาฟัง ว่าภรรยาของเขากับเลขา มีสัมพันธ์ต่อกัน เท่านั้นแหละ ตำรวจน่ะก็เรียกทุกคนมาที่คฤหาสน์และจัดการสอบสวนพร้อมกัน โดยตอนนั้นหัวหน้าเทวดาน่ะก็พาโจมาที่นี่ และเขาได้เห็นว่าเบ็ตตี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็สงสารเธอจับใจ ซึ่งวันนี้มันน่ะก็เป็นวันเดียวกันกับการแข่งขันซูเปอร์โบว์อีกด้วย จนแม็กน่ะก็หัวร้อน เบื่อการสอบสวนไร้สาระ เลยเปิดดูการแข่งขันซะเลย ทำให้โจที่อยู่ตรงนั้น เขานั้นก็ได้เห็นว่าตำแหน่ง quarterback หัวกระแทกอย่างรุนแรง และถูกหามออกจากสนามในทันที หัวหน้าเทวดาเลยทำการมองไปที่หน้าของโจ เพราะนี่แหละคือโอกาสของเขาในร่างของ quarterback คนนี้ ก่อนจะพาโจมายังที่สนามแข่ง เพื่อให้เขานั้นตัดสินใจมาตอนนี้เลย ซึ่งสุดท้ายโจนั้นก็เลือกที่จะใช้ร่างของ quarterback ที่มีชื่อว่าจาเลตทำให้จาเลตที่นอนแน่นิ่งไป ก็ลุกขึ้นกลับมาลงเล่น ราวกับปาฏิหาริย์แม็กได้เห็นก็รู้เลย ว่านี่ต้องเป็นโจของเขาแน่ๆ เขาได้รีบตรงมาที่สนามทันที และในเวลาเดียวกันเหล่าคนรับใช้ก็ได้เจอศพของเศรษฐีในบ่อทำให้จูเลียกับเลขาที่กลัวโป๊ะก็ต่างโทษกันไปกันมาตำรวจเลยจัดการลากทั้งคู่ไปที่โรงพักทันที ตัดมาที่สนามแข่งโจที่ได้ลงเล่นตำแหน่ง quarterback เขานั้นก็ทำเต็มที่สมกับการรอคอยในการแข่งขันในครั้งนี้จนเขานั้นก็ทำสกอร์ได้อย่างสวยงามพาทีมคว้าชัยในที่สุดแม็กที่เดินทางมาถึงเขานั้นก็ร้องเรียกชื่อของโจซึ่งโจนั้นก็ขานรับทำให้เขานั้นก็ดีใจมากรีบสวมกอดกันทันทีดีใจที่โจได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแม้จะอยู่ในร่างของจาเร็ดก็ตามและในระหว่างสัมภาษณ์หัวหน้าเทวดานั้นก็มาบอกลาโจเพราะต่อจากนี้ไปร่างนี้มันจะเป็นร่างของโจตลอดไปจนกว่าเขาจะมีอายุอีกห้าสิบปีข้างหน้าและต่อจากนี้โจจะจำอะไรในร่างเก่าจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับโจไม่ได้อีกแล้วและหลังสิ้นเสียงบอกลาหัวหน้าเทวดานั้นก็จางหายไปและปล่อยให้โจยืนทำใจอยู่อย่างนั้น ต่อมานักกีฬาทุกคนก็จะออกไปฉลองกันแม็กเลยรอให้ทุกคนออกไปเพื่อที่เขาจะได้เข้ามาคุยกับโจลำพังแต่พอเขาเรียกชื่อโจกาเร็ตเนี่ยก็ไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นจาเร็ตเต็มตัวไปแล้วแต่แม็กน่ะก็คิดว่าเขาน่ะแค่อำเล่นเลยยื่นเครื่องดนตรีให้แต่กาเร็ตที่เล่นไม่เป็นเนี่ยก็งงทำให้แม็กเนี่ยก็รู้เลยว่าโจของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจริงๆก่อนจะพึมพำร้องเรียกชื่อโจเบาๆจนกาเร็ตเนี่ยก็อยากรู้ว่าทำไมแม็กถึงพูดถึงโจไม่หยุดและแม็กที่เศร้าเนี่ยก็พูดขึ้นมาบอกว่าเรื่องระหว่างเขากับโจมันเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆกาเร็ตเนี่ยก็ปลอบใจแม็กและเข้าใจว่าแม็กคงคิดถึงโจมากๆจากนั้นเบ็ตตี้เนี่ยก็มาที่นี่เพื่อที่เธอนั้นจะมาคุยกับแม็กแต่กาเร็ตที่เจอหน้าเธอเขานั้นก็คุ้นอย่างบอกไม่ถูกเลยลองชวนเธอคุยอยากจะชวนเธอไปดื่มกาแฟด้วยกันแต่ในตอนนั้นอยู่ๆไฟมันก็ดับพอดีเขาเลยจูงมือเธอออกมาและพูดประโยคประโยคนึงที่บอกให้เธอนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นซึ่งคำพูดนี้มันน่ะก็เหมือนกับที่เศรษฐีนั้นเคยบอกเธอและจังหวะนี้มันก็ทำให้เธอน่ะตังหงิดตังหงิดในใจราวกับว่าเธอเคยรู้จักชายคนนี้ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเก้า ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป